สวัสดีครับ ผม F BoxZa Racing นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ Triumph Bonneville T100 นะครับ เป็นรุ่นที่คงความเอกลักษณ์สไตล์ย้อนยุคของทาง Triumph นะครับ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยนะครับ ตัวที่อยู่กับเราในวันนี้เขาก็จะเป็นตัวรุ่นสี Meridian Blue นะครับ Tangerine นะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าพาสเทลนะครับ เป็นฟ้าแบบสีฟ้าแบบย้อนยุคตัดกับตัวสีส้มนะครับ ให้ feeling ดีไซน์นะครับ ก็เป็นรถสไตล์คลาสสิกนั่นเอง และในตอนนี้เราก็ได้ขับขี่กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยกับความคลาสสิกที่ให้มาเนี่ยเป็นรถโมเดิร์นคลาสสิกนะครับที่ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาให้มีสมรรถนะที่สูงขึ้น แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นมาอยู่ในตัวของ Bonneville T100 นั่นเองนะครับเรื่องแรกครับที่จะพูดกันเลยก็คือในเรื่องของการดีไซน์นั่นเอง ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยตัวด้านไฟหน้าเนี่ยจะมาเป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนเช่นกันที่เป็นหลอดฮาโลเจนเนี่ยก็เพราะว่ายังทาง Triumph เนี่ยเขาจะยังคงความคลาสสิกตามแบบฉบับของรถยุคเก่านะครับที่ใช้แบบหลอดไส้นะครับส่วนตัวไฟท้ายและไฟเบรกเนี่ยก็จะเป็นไฟหลอด LED นะครับก็จะให้ความสว่างที่ชัดเจนมากกว่า ตัวหลอดไส้แบบ หลอดฮาโลเจนนะครับผมถัดมาในส่วนของงานชิ้นงานต่างๆเนี่ย ทาง Triumph เขาทำออกมาได้อย่างแนบเนียนมากเลยนะครับแล้วบอกเลยว่างานเขาเนี่ยเก็บได้ละเอียดทุกเม็ดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นงานสีชิ้นส่วนต่างๆ ในส่วนของประกับหรือส่วนตัวเครื่องเนี่ยเก็บงานได้อย่างละเอียดแล้วเนียบมากๆเลยนะครับผมมาดูกันว่าตัวดีไซน์ของตัวนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างถัดเริ่มแรกเลยนะครับก็นอกจากไฟแล้วก็ถัดมาที่ในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับจะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลผสมอนาล็อกนะครับก็ตัวมาตรวัดความเร็วและวัดรอบเครื่องเนี่ยก็จะเป็นแบบเข็มอนาล็อกนะครับส่วนวัดระยะทางแล้วก็ตัวมาตรวัดน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นเราแบบดิจิตอลนะครับมาในส่วนของถังน้ำมันนะครับตัวรถก็จะมาพร้อมกับถังน้ำมันขนาด 14.5 ลิตรนะครับถัดลงมาอีกนิดนึงก็ตัวเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะนั่งแบบเป็นเบาะยาวแบบตอนเดียวเลยครับทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนก็เป็นเบาะยาวไปด้วยกันนุ่มสบายมากๆ ส่วนตัวท่อนะครับทาง Triumph ให้มาครับ T100 เนี่ยก็จะมาพร้อมกับท่อสแตนเลสสตีลแบบขัดเงาครับเป็น ทรงปลายฝาขวดนั่นเองนะครับก็เป็นท่อคู่ต้องบอกเลยว่าในจุดนี้ซุ้มเสียงเขาเนี่ยก็ฟังเอาเลยว่าเป็นยังไง นะครับก็ซุ้มเสียงของเขาที่ให้มานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ซุ้มเสียงของเขาเนี่ยมีความนุ่มและก็สุขุมในแบบฉบับของผู้ดีอังกฤษอย่าง ชัดเจนเลยว่าเป็นผู้ดีอย่างในสไตล์ของรถคลาสสิกนะครับ แล้วถัดมาในส่วนของ position ท่านั่งขับขี่ที่ทาง Triumph ได้จัดวางมาให้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ให้ท่านั่งขับขี่ที่สบายมากๆนะครับ และส่วนการควบคุมเนี่ย handling เนี่ยจุดวางแขนและจุดที่วางเท้าเนี่ยก็ ให้การควบคุมที่ง่ายดายมากๆนะครับ การขับขี่ภายในเมืองที่เราได้ทดลองขับขี่มาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าการมุดเลี้ยวหรือการซอกแซกภายในเมืองก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับ แม้ว่าตัวรถเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 229 กิโลนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าทำได้อย่างสบายๆเลย เพราะว่าความสูงของตัวรถเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยสูง 169 เซนติเมตรสามารถเหยียบเท้าได้เต็มทั้งสองข้างเลยนะครับ ในขณะขับขี่เนี่ยก็สามารถเอาเท้าประคองได้ แม้ถ้าคุณจะเป็นมือใหม่เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าได้ลองขับขี่แล้วอ่ะสามารถขับขี่ได้อย่างสบายๆเลยครับ ในส่วนของ balance น้ำหนักเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า Triumph ทำมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับ ก็ balance น้ำหนักเขาก็จะอยู่ที่ตรงกลางพอดีนะครับ ก็ไม่ได้ไปที่ด้านหน้าหรือไปที่ด้านหลังการขับขี่เนี่ยก็ทำได้อย่างสบายๆแม้ว่าการขับขี่ด้วยความเร็วเนี่ย สัมผัสได้เลยว่าตัวรถเนี่ยมี balance อยู่ในตรงกลางที่พอดี ในการพลิกเลี้ยวหรือการเข้าโค้งในความเร็วสูงเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำได้อย่างนิ่งหนึบเกาะติดพื้นถนนนะครับ เพราะว่าตัวยางหน้าที่ให้มาเนี่ยเป็นยางมิชลินนะครับ เป็นรถคลาสสิกเป็นยางเดิมติดรถที่ให้มาเลย Triumph Bonneville T100 นะครับมีช่วงล่างที่นุ่มและหนึบมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวโช้คอัพหน้าหลังตัวโช้คอัพหน้าเนี่ยก็จากที่เราสังเกตมานะครับก็จะมีจุดเด่นอยู่ที่ตัวการ์ดโช้คด้านหน้า ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโช้คอัพแบบสปริงคู่นะครับ ก็เป็นตามสไตล์ของรถคลาสสิกนั่นเอง การทำงานของโช้คอัพหน้าหลังเนี่ยบวกกับยางที่ให้มากับสมรรถนะช่วงล่างที่ทาง Triumph เขาใส่ใจมานะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีช่วงล่างที่นุ่มหนึบมากๆนะครับ ในการขับขี่ความเร็วสูงเนี่ยตัวรถก็ค่อนข้างที่จะมีความนิ่งมากๆนะครับ เข้าโค้งหรือการพลิกเลี้ยวเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับกับตัว Bonneville T100 นะครับ สำหรับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ของเขาเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยที่ข้างเครื่องเลยก็จะมีตัวเขียนเพจติดเอาไว้เลยนะครับว่า 900 HP นะครับ HP เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า High Torque ก็คือแรงบิดสูงนั่นเอง ต้องบอกเลยว่า High Torque ของเขาเนี่ย High Torque มากจริงๆนะครับ แต่ว่า High Torque ในแบบของผู้ดี เพราะว่าด้วยตัวเทคโนโลยีที่ทาง Triumph ใส่มาเนี่ยก็เข้ามาช่วยในเรื่องของการขับขี่ที่ ราบรื่นมากยิ่งขึ้นและขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็ต้องบอกเลยว่าจากที่เราได้ลองขับขี่เนี่ยแม้ว่าตัวรถจะเป็นเครื่อง 900 cc นะครับแต่ว่าจะมาพร้อมกับตัวคันเร่งไฟฟ้าเข้ามาทำให้ตัวรถเนี่ยทำความเร็วแล้วก็ส่งพละกำลังได้อย่างเรียบและเนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สามารถทำความเร็ว top speed ได้สูงสุดก็ตามที่เราขึ้นโชว์นี้เลยนะครับ ส่วนของอัตราเร่งนะครับที่ให้มาที่ 85 นิวตันเมตรนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าการทำความเร็วในทุกย่านความเร็วเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นตั้งแต่รอบช่วง 3,000 รอบนะครับไปจนถึง 6,000 รอบขึ้นไปนะครับ ต้องบอกเลยว่าให้ความเร็วได้แบบมาไวมากๆ แล้วก็มาเนียน แม้ว่าเครื่องยนต์จะไม่ได้ปูดปานะครับ แต่บอกเลยว่าสัมผัสได้ถึงความแรงของเครื่องยนต์ high torque อย่างแน่นอนนะครับถัดมานะครับในส่วนของเกียร์เนี่ยก็ที่ให้มาก็จะเป็นทั้งหมด 5 speed ด้วยกันนะครับ ตัวรถเนี่ยไม่ได้มีโหมดการขับขี่นะครับก็เปิดสวิตช์ขึ้นมาก็จะขึ้นเลยเป็นโหมดรถก็จะไม่เหมือนกับตัว T120 นะครับที่เป็นรุ่นพี่ในคลาสที่จะมีโหมดการขับขี่มาให้ แต่ตัวนี้ก็จะมีเพียงแค่โหมดเดียวคือโหมด road นั่นเอง ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่ยังคงความเป็นรถคลาสสิกใน 900 cc อยู่นะครับ และอีกเรื่องที่หลาย ๆ คนก็คงอยากรู้กันทำในเรื่องของราคานั่นเองก็ตัว Triumph Bonneville T100 นะครับก็มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับ ถ้าหากใครสนใจแล้วเราก็สามารถเข้าไปดูได้คันจริงได้ที่โชว์รูมใกล้บ้านนะครับ หรือจะเข้าไปดูที่ทางเว็บไซต์ triumphmotorcycle.co.th นะครับ และสุดท้ายนี้ครับเราก็ต้องขอขอบคุณทาง Triumph Motorcycle ประเทศไทยนะครับ ที่ได้ให้ Triumph Bonneville T100 มาให้เราได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ และสุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอฝากเพื่อนๆกดไลค์แฟนเพจ Facebook BoxZa Racing นะครับ แล้วกด Subscribe ช่อง YouTube Channel BoxZa Racing กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามข่าวสารและอ่านข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ได้ที่ www.boxzaracing.com นะครับ ส่วนในวันนี้เราต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ